น้องลิลลี่บอกกับผมว่าถ้าลูกหนี้รายไหนถ้าเขาหน้าด้านนะหนูยกหนี้เขาเลยครับนะครับเพราะว่าหนูขี้เกียจทวงแล้ว เป็นหนี้แล้วไม่ใช้หนี้ทวงหนี้ก็จะโดนคดีหมิ่นประมาทไม่ทวงก็ไม่จ่ายทั้งๆที่เวลา ลูกหนี้มากู้เนี่ยแทบจะกราบเท้ากราบแต่เวลาไปทวงจ้างทนายมาอีกแจ้งจับเจ้าหนี้ แล้วก็มีแต่พวกหัวหมอบอกว่าไม่ต้องใช้หรอกเพราะว่าในสัญญากู้มีดอกเบี้ยผิดกฎหมายเป็นหนี้ผิดกฎหมายต้องแจ้งความจับเจ้าหนี้ซะลูกหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้เนรคุณ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครนะอย่าร้อนท้องร้อนตัวคนแบบนี้นะครับถอยห่างอย่าเข้าใกล้
เรียกได้ว่าในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆอย่างกรณีที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะคะกรณีของคุณลูกหมีรัศมีค่ะนางแบบและดาราชื่อดังยุคเก้าสิบนะคะที่ถูกคุณปูมัณฑนาอดีตนางเอกชื่อดังนะคะกู้ยืมเงินแล้วไม่คืนค่ะแถมยังจ่ายเช็คเด้งอีกสองล้านนะคะทวงถามแล้วก็เงียบจนต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทวงเงินค่ะพร้อมกับแจ้งความนะคะ โดยคุณลูกหมีนะคะได้เข้าพบทนายเดชาค่ะเปิดใจทั้งน้ำตานะคะเพื่อขอให้ช่วยเหลือด้านกฎหมายซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็มีคนอ้างตัวนะคะว่าเป็นเหยื่อที่ถูกคุณปูเนี่ยยืมเงินไปแล้วไม่คืนโผล่ขึ้นมาอีกเพียบค่ะซึ่งทางด้านของทนายเดชานะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความที่อ่านแล้วชวนสะดุ้งอยู่หลายหนเกี่ยวกับดราม่าเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะอีกทั้งยังมีการไลฟ์สดข่าววิเคราะห์คดีของคุณลูกหมีนะคะและคู่กรณีอย่างต่อเนื่อง ต่อมาค่ะเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะใน Facebook ของทนายคลายทุกข์ของทนายเดชานั่นเองค่ะซึ่งเป็นทนายความทางฝั่งของคุณลูกหมีนะคะก็ได้โพสต์เดือดค่ะว่าลูกหมีพร้อมทีมเจ้าหนี้พร้อมเจอลูกหนี้ที่สน.ทองหล่อพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นหนี้ไม่ใช้แต่ว่าจะฟ้องกลับเจ้าหนี้พรุ่งนี้เจอกันด้านของคุณลูกหมีก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะว่าเช้าวันที่สี่กรกฎาคมฟาดยับนะคะว่าลูกหมีให้พี่ยืมเงินไปสองล้านพี่ไม่ใช้หนี้แต่ว่ามีเงินไปจ้างทนายมาฟ้องลูกหมีจะเอาลูกหมีเข้าคุกเอาไงดีซึ่งทนายเดชาค่ะก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวนะคะของคุณลูกหมีเผยว่าเชื่อผมเถอะคดีนี้ไม่มีพลิกหรอกครับมีแต่พลิกลิ้นเท่านั้นแหละครับ จนในวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านของคุณปูคุณลูกหมีนะคะได้เผชิญหน้ากันที่สน.ทองหล่อเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะสุดท้ายก็ล่มไม่เป็นท่ากันท่านผู้ชมด้านของคุณลูกหมีค่ะยอมให้จ่ายที่ล้านสี่นะคะโดยที่มีเงื่อนไขต้องจ่ายทั้งหมดค่ะแต่ว่าคุณปูเนี่ยยังไม่สะดวกจ่ายนะคะเพราะว่าชื่อเสียงของตัวเองพังหมดแล้วโดยตำรวจค่ะได้นัดอีกทีนะคะในวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งงานนี้มีแว่วมานะคะว่าทางคุณปูและสามีอย่างคุณหานค่ะจะฟ้องกลับขณะที่นักแสดงสาวชาวเวียดนามอย่างคุณลิลลี่เหงียนนะคะผู้เสียหายอีกหนึ่งรายค่ะที่ถูกคุณปูยืมเงินไปก้อนแรกนะคะเมื่อสองปีก่อนค่ะประมาณ แปดแสน บาทก็ได้รับคืนมาแค่ สองแสน บาทนะคะต่อมาก็ถูกยืมเงินเพิ่มอีก เจ็ดหมื่น บาทค่ะและไม่ได้รับเงินคืนนะคะตามที่ให้คำมั่นกันไว้ค่ะก็ได้เดินทางไปที่สน.ทองหล่อเพื่อมาดักเจอคุณปูนะคะพร้อมกับทวงเงินคืนค่ะ และต่อมาในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ เรื่องราวการเปิดหน้าทวงหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับคุณปูมัณฑนาค่ะ ก็มาคุนะคะ ร้อนแรงขึ้นมาอีกค่ะ จนกลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียลนะคะ สืบเนื่องมาจากที่เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ คุณปูและสามีอย่างคุณหานไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ ได้มีการพาดพิงถึงนักแสดงสาวชาวเวียดนาม ก็คือคุณลิลลี่เหงียนนั่นเองนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ออกมาเผยค่ะว่าโดนคุณปูยืมเงินไปอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ไม่คืน ซึ่งในรายการนะคะ ทางคุณปูบอกว่าคุณลิลลี่ค่ะ ได้พามิจฉาชีพมาให้ตนเป็นหนี้ ห้าแสน นะคะ ทำเอาคุณลิลลี่เนี่ยเกิดความไม่สบายใจค่ะ ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สำนักงานทนายคลายทุกข์พร้อมกับทนายเดชาทนายกุ้งนะคะ โดยมีคุณลูกหมีและคุณอ้อมค่ะ ผู้เสียหายอีกหนึ่งคนมาร่วมแถลงด้วย ซึ่งทางลิลลี่นะคะก็ได้ฟาดใส่คุณปูบอกว่าหน้าด้าน พร้อมกับประกาศยกหนี้ให้นะคะ เพราะว่าขี้เกียจจะทวงแล้วค่ะ เบื่อที่จะต้องทวงแล้วนะคะ ได้แต่คำว่าเดี๋ยวก่อนกลับมา ลั่นถือว่าทำบุญนะคะ ขยะแขยงอยากไล่ให้ออกไปจากชีวิต ขณะที่ทางด้านของคุณลูกหมีนะคะ ก็บอกว่าคิดเหมือนกันกับลิลลี่ว่ารำคาญมากกับคนอย่างนี้ ทางด้านของคุณอ้อมนะคะ ผู้เสียหายอีกรายค่ะ ก็สุดทนนะคะ ลุยฟ้องฉ้อโกง ขณะที่ทางด้านของทนายเดชาคาดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่จบง่ายๆค่ะ ทรงนี้นะคะหนี้ไม่จ่ายแถมฟ้องกลับ และแจงเรื่องที่ถูกมองว่าไลฟ์ด่าอีกฝ่ายนะคะ แค่เตือนภัยกลัวว่า เอฟ ซี จะโดนโกงเท่านั้นค่ะ
หนูอยากให้เขามา อธิบายมาขอโทษหนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบที่หนูจริงใจไปแล้วแล้วพี่ปูมาทำร้ายจิตใจหนูอะหนูไม่โอเคอะตอนเนี้ย หนูไม่สนใจเลยนะกับเงินที่เป็นหนี้อะ หกแสนเจ็ดหมื่นบาทอะพี่ปูเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาหนูโดนโกงตั้งร้อยล้านอะหนูยังไม่สนใจเลยกับไอ้แค่ภาษาหกแสนเจ็ดหมื่นบาทอะ ถ้าพี่หน้าด้านพอโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องพูดให้มันยืดเยื้อเดี๋ยวเพราะหนูเบื่อกับคำว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนและเดี๋ยวก่อน หนูเบื่อเพราะหนูเป็นคนทวงหนี้คนไม่เก่ง ไม่งั้นมันก็คงไม่สูญเสียเงินไปมากขนาดนั้น ถ้าพี่หน้าด้านพี่ก็พูดมาเลยหนูยกหนี้ให้เลยถือว่าหนูทำบุญแล้วออกไปจากชีวิตหนูซะหนูพูดจริงๆเงินแค่หกแสนเจ็ดหมื่นบาทตอนนี้เงินในกระเป๋าหนูเกลี้ยงเลยแต่หนูใจป่าค่ะพี่หนูให้พี่เลยถือว่าหนูทำบุญและหนูทำทาน หนูคงจะได้บุญกลับมานะและหวังว่าบุญเนี้ยจะส่งผลให้พี่มีดวงตาเห็นธรรมบ้าง
ลูกหมีก็เหมือนลี่ที่ลี่พูดอะค่ะ ลูกหมีก็รู้ว่าเงินมันไม่ได้ไปไหนหรอกคำว่าเพื่อนอะเราไม่ถามหรอก เพราะเรารู้ว่าเงินเนี่ยคืออยู่กับคุณปูมัณฑนา
อืม ใช่
คือเราไม่จำเป็นเราก็ปิดตาถ้าเขาอยากจะเอา เพราะเราก็มี limit ให้เขาเงินเท่านี้ แล้วเขาจะเอาเงินตั้งแต่อีตัวล้านหนึ่งเก้าแสนแปดแสนที่เป็นเช็คเนี่ย คือเราก็จะมีคำว่าเพื่อนหรือจะไปลงทุนธุรกิจธุรกิจธุรกิจกระเป๋ามันเรื่องของเขา เพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้มีจริงสำหรับเรา เรายินดีตรงนี้ คุณนัดกันวันไหน ก็คือต้องคืนวันนั้น ประเด็นคือตั้งแต่หนึ่งมกราเช็คมันเด้งตั้งแต่หนึ่งมกราแล้วเช็คมันเด้งตลอดที่คุณเขียนให้ตลอดเนี่ย
เขาบอกว่าเขามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีเงินจริงๆก็ช่วยชำระคืนแทนภรรยาด้วยแล้วก็แฟนพี่อะรู้อยู่แล้วว่าติดหนี้เท่าไหร่เอาเงินไปเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องให้เอ่อ เราไปเคลียร์กับคนกลางอะไรเงี้ยค่ะถ้าอยากไกล่เกลี่ยจริงๆอยากจะคืนเงินจริงๆก็ ติดต่อเรามาแล้วก็แจ้งเราแบบเอาหลักฐานมาว่าคุณติดหนี้เราเท่านี้จริงไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าให้เราเอาหลักฐานไปติดต่อกับคนกลางติดต่อกับใครไม่รู้ตอนยืมอ่ะคุณแทบกราบเราแต่พอเราอยากได้เงินเราคืนให้เราไปคุยกับใครก็ไม่รู้
คือของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะรายการเตือนภัย ว่าเรามีเพื่อนอย่าให้ยืมเงิน เพราะว่ายืมเงินแล้วก็จะเป็นแบบลูกหมี ก็กลัว เอฟ ซี ของผมเนี่ย จะไปหลงเชื่อเพื่อนฝูงอะไรเพราะ เอฟ ซี มันต้องสองล้านห้าแสนคนมันเยอะ ถ้าเกิดใครไปมีเพื่อนแล้วไปหลงให้ยืมเงินเหมือนคุณลูกหมีเงี้ยมันจะลำบากเหนื่อย แจ้งความก็ไม่มาแถลงข่าวก็ยังไม่จ่าย ทวงไปก็เป็นไงนะ จะฟ้องกลับเงินก็มีแต่ไม่จ่ายจะเอาไปจ้างทนายอะไรพวกเนี้ย ก็อยากจะเตือนภัยว่าเนี่ยเรามีเพื่อนอย่าให้เพื่อนยืมเงิน นะครับเนี่ยก็พูดอย่างเงี้ยทุกวันเพราะกลัวว่า เอฟ ซี เนี่ยจะไปโดนโกง เป็นห่วงห่วง เอฟ ซี ผมมันต้องสองล้านห้าแสนคนเยอะ
ค่ะ
นะ เขาก็เลยคิดว่าอ๋อไม่มีใครหรอกแบบเนี้ยเนาะกูแน่อะไรเงี้ยนะคืออาจจะไปคิดไปเองอะไรเงี้ยอ่าคิดไปเองคิดมากความจริงไอ้คนที่มันเบี้ยวเงินเบี้ยวอะไรต่างๆในสังคมมันเยอะเราต้องพูดซ้ำๆทุกวันเพราะว่ากลัวจะ เอฟ ซี ถูกโกง
ล่าสุดวันนี้นะคะทนายเดชาก็ได้ออกมาอัดคลิปค่ะพูดถึงเรื่องลูกหนี้หัวหมอและหน้าด้านค่ะความยาวคลิปประมาณสองนาทีกันนะผู้ชมโดยได้กล่าวในคลิปนะคะแบบที่ฟังแล้วจุกทุกดอกค่ะโดยได้พูดถึงเรื่องลูกหนี้นะคะที่เป็นหนี้แล้วไม่ใช้หนี้ค่ะพอทวงถามเนี่ยก็ไม่จ่ายพอทวงก็เอาเงินไปจ้างทนายมาฟ้องกลับอ้างว่าทำผิดกฎหมายหัวหมอทั้งๆที่เวลามากู้เนี่ยแทบจะกราบตีนเขาลูกหนี้ประเภทนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลูกหนี้เนรคุณพร้อมกับฝากไว้ให้คิดว่าคนประเภทนี้ควรถอยห่างอย่าเข้าใกล้และได้ยกกรณีของคุณลิลลี่นะคะขึ้นมาเป็นตัวอย่างค่ะกรณีที่เจ้าหนี้ทวงนะคะแต่ว่าลูกหนี้ยังหน้าด้านไม่จ่ายเงินคืนนะคะจนลิลลี่เนี่ยต้องขอประกาศยกหนี้ให้เพราะว่าขี้เกียจทวง
เป็นหนี้แล้วไม่ใช้หนี้ทวงหนี้ก็จะโดนคดีหมิ่นประมาท นะครับไม่ทวงก็ไม่จ่ายนะครับ นะทวงไปก็หาว่าทวงหนี้โหดมั่งดอกเบี้ยโหดทั้งๆที่เวลา ลูกหนี้มากู้เนี่ยแทบจะกราบเท้ากราบ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ยอมหมด พอถึงเวลาทวงบอกดอกเบี้ยผิดกฎหมายไปจ้างทนายมาอีกแล้วก็มีแต่พวกหัวหมอนะครับก็บอกว่าไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่าในสัญญากู้มีดอกเบี้ยผิดกฎหมายเป็นหนี้ผิดกฎหมายต้องแจ้งความจับเจ้าหนี้ซะ นะลูกหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้เนรคุณ เวลาเดือดร้อนมาหาเจ้าหนี้นะครับจะกราบจะไหว้ทำได้หมดดอกเท่าไหร่รับได้หมดแต่เวลาไปทวงบอกว่าทำผิดกฎหมายแจ้งจับเจ้าหนี้ คนพวกนี้เขาเรียกว่าคนเนรคุณแล้วก็ไปเอามีเงินไม่ใช้หนี้เอาไปจ้างทนายทนายก็มาแล้วเสร็จแล้วก็จะมาฟ้องเจ้าหนี้ ดอกเบี้ยเกินอัตราบ้างทวงหนี้โหดบ้างประจานลูกหนี้บ้างคนแบบนี้นะครับ ถอยห่างอย่าเข้าใกล้เพราะว่าน้องลิลลี่บอกกับผมว่า คุณอาคะ นะถ้าลูกหนี้รายไหนถ้าเขาหน้าด้านนะหนูยกหนี้เขาเลยครับ นะครับเพราะว่าหนูขี้เกียจทวงแล้วคนหน้าด้านพวกนี้ยกให้เขาไปเลย ลิลลี่เนี่ยเขาพูดถูกต้องเลยนะครับนะแต่ก็หมายถึงเป็นกรณีทั่วไปไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครนะอย่าร้อนท้องร้อนตัวนะครับเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาหนี้สิน นะครับและไม่รู้จะทวงยังไงกับคนหน้าด้านกับคนหน้าหนาหรือว่าลูกหนี้ประเภทหัวหมอบอกพี่เดเดี๋ยวมีวิธีการจัดให้เอาแบบไม่ต้องมีที่ยืนกันเลยอะนะครับสมัยนี้นะครับใครที่มันเป็นคนเห็นแก่ตัวหน้าด้านหัวหมอนะอยู่ยากครับ
ซึ่งแม้ว่าในช่วงท้ายคลิปนะคะทนายเดชาค่ะจะบอกว่าที่พูดไปเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครอย่าร้อนนะคะแต่ต่อมาค่ะก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะกรณีของคุณลูกหมีและคุณลิลลี่ค่ะว่าฟังคู่กรณีของลูกหมีและลิลลี่ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วมีแต่พวกหัวหมอจะดำเนินคดีกับเจ้าหนี้ข้อหาคิดดอกเบี้ยเกินอัตราและหมิ่นประมาทเท่านั้นพร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะระบุว่าคำเตือนไม่ควรให้เงินเพื่อนฝูงยืมให้ดูกรณีของน้องลิลลี่และลูกหมีเป็นตัวอย่างนะครับนอกจากจะไม่ได้เงินคืนแล้วอาจจะต้องติดคุกด้วยครับเช่นข้อหาคิดดอกเบี้ยเกินอัตราข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาข้อหาละเมิดกล่าวขายข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาแสดงความเห็นถูกอกถูกใจกันเป็นจำนวนมากค่ะพร้อมกับเชียร์ให้กำลังใจทนายเดชานะคะช่วยเจ้าหนี้จัดการกับลูกหนี้หน้าด้านจะรอติดตามข่าวกันต่อไปทางนี้ค่ะทาง TOP DARA เองนะคะก็รอติดตามข่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งหากมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตนำเสนอให้กับผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ